สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะถึงเวลาที่คุณผู้ปกครองแล้วก็คุณครูนะคะต้องยอมรับความจริงแล้วค่ะว่าเด็กไทยทุกวันนี้นะคะอ่อนวิชาเลขแล้วก็วิทยาศาสตร์เป็นอย่างมากเลยนะคะถึงตอนนี้หลายคนอาจจะเถียงค่ะเพราะว่าอาจจะเห็นว่าในแต่ละปีเนี่ยนะคะมีเด็กไทยค่ะไปได้เหรียญทองจากการแข่งขันโอลิมปิกคณิตศาสตร์มาเนี่ยนะคะแต่ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นส่วนน้อยนะคะคุณ
ครับ ถ้าเกิดเทียบจริงๆแล้วอาจจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเด็กไทยทั่วประเทศทั้งหมดเนี่ยนะครับก็สอดคล้องนะครับกับผลการประเมินระดับนานาชาติครั้งล่าสุดที่ผลออกมาแล้วครับว่าเด็กไทยเราเนี่ยเกาะกลุ่มกันอยู่ช่วงท้ายๆนะครับ
ค่ะเรียกว่ากลุ่มบ๊วยเลยก็ว่าได้นะคะโดยเรื่องนี้นะคะทางสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะหรือสสวทค่ะแถลงผลวิจัยนะคะการศึกษาแนวโน้มการจัดการศึกษาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ระดับนานาชาติค่ะหรือว่าทีมสองพันสิบ
ครับ
สองพันสิบเอ็ด นะคะขออภัยระบุว่าผลการวิจัยระดับชั้นป
ครับ
สี่ ค่ะมี ห้าสิบสอง ประเทศเข้าร่วมนะคะพบว่าเด็กไทยมีคะแนนเฉลี่ยคณิตศาสตร์อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด คะแนนนะคะอยู่ในอันดับที่ สามสิบสี่ และวิทยาศาสตร์นะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนอยู่ในอันดับที่ยี่สิบเก้า โดยประเทศที่มีคะแนนคณิตศาสตร์เนี่ยนะคะสูงสุดก็คือสิงคโปร์ค่ะส่วนวิทยาศาสตร์สูงสุดได้แก่เกาหลีใต้นะคะ
ทางนี้เมื่อเรามาดูในภาพรวมในวิชาคณิตศาสตร์นะครับไทยเนี่ยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มระดับพัวนะครับหรือแย่ครับส่วนวิทยาศาสตร์เนี่ยอยู่ในระดับพอใช้ครับเมื่อเจาะจงไปดูภาพรวมของเด็กไทยในระดับชั้นป สี่ ก็พบนะครับว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเด็กไทยร้อยละแปดสิบแปดมีความสามารถตั้งแต่ระดับต่ำถึงปานกลางมีเพียงร้อยละสิบสองเท่านั้นนะครับที่ได้คะแนนอยู่ในระดับสูงถึงก้าวหน้าครับส่วนวิชาวิทยาศาสตร์เด็กไทยร้อยละแปดสิบมีความสามารถตั้งแต่ระดับต่ำมากถึงปานกลางและมีเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้นที่มีคะแนนอยู่ในระดับสูงถึงก้าวหน้าครับ
ค่ะซึ่งผลการวิจัยครั้งนี้นะคะยังได้สำรวจครูผู้สอนค่ะบอกว่าทั้งระดับชั้นป สี่ และม สอง นะคะส่วนใหญ่คุณครูจะจบปริญญาตรีในสัดส่วนที่สูงกว่าสิงคโปร์นะคะแต่ว่าผลการประเมินที่ออกมากลับต่ำกว่าสิงคโปร์ค่อนข้างมากทั้งสองวิชานอกจากนี้นะคะยังพบว่าครูไทยค่ะมีความมั่นใจในการสอนและความพร้อมในการเตรียมการสอนทั้งสองวิชานี้อยู่ในระดับที่ต่ำนะคะ
และเมื่อเรามาดูเนื้อหาในหลักสูตรของไทยเราทั้งสองวิชาเนี่ยนะครับก็พบว่าตรงกับเนื้อหา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสามารถจัดการเรียนการสอนได้สำเร็จออกมาเนี่ยนะครับเพียงร้อยละสามสิบเท่านั้นขณะที่สิงคโปร์เขามีเนื้อหาในหลักสูตรที่ตรงกับการประเมินเพียงร้อยละเจ็ดสิบแต่สามารถจัดการเรียนการสอนออกมาได้ผลถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทีเดียวครับ
ค่ะทำให้เรื่องนี้นะคะทางรองผู้อำนวยการสสวทนะคะก็ให้ความเห็นค่ะว่าหลังจากนี้เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะต้องช่วยกันนะคะยกระดับการศึกษาไทยให้ได้เริ่มตั้งแต่ครูเลยค่ะแล้วก็นักเรียนรวมถึงผู้ปกครองด้วยไปพร้อมๆกันเลย
ครับ หลายฝ่ายพุ่งเป้าไปที่ตัวครูนะครับแล้วก็หลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการที่จะต้องมีการปรับปรุงอย่างไรให้เด็กเนี่ยหันมามีใจรักวิชาคณิตศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์ให้ได้นั่นเอง
ค่ะเพราะว่าที่ผ่านมานะคะเคยมีการสำรวจนะคะจากทางนิดาโพลค่ะเขาพูดถึงความคิดเห็นของผู้คนนะคะจากหลากหลายสาขาอาชีพทั่วประเทศกว่า หนึ่ง พันสองร้อย ตัวอย่างค่ะ
ครับ
พบว่าร้อยละ สามสิบเจ็ด กว่าๆเนี่ยนะคะ ในวัยเด็กเนี่ยไม่ชอบเลยวิชาคณิตศาสตร์มากที่สุดเลยนะคะ รองลงมาร้อยละ สามสิบ กว่าๆไม่ชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษค่ะ และอีกร้อยละ แปดจุดสี่ เนี่ยนะคะ ไม่ชอบเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ
ซึ่งจากการสอบถามเด็กๆถึงสาเหตุที่ไม่ชอบเรียนคณิตศาสตร์มาเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับก็เพราะมักจะคิดว่าเรียนไปก็ไม่ได้ใช้ไม่เห็นจำเป็นต้องเรียนกันให้ยากขนาดนั้นแต่จริงๆแล้วเขาบอกว่าวิชาคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นพื้นฐานของทุกศาสตร์ทุกสาขาวิชาด้วยนะครับและยังเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันอย่างเช่นอย่างน้อยที่สุดเวลาเราไปซื้อของเนี่ยนะครับก็คงต้องมีการคำนวณคิดราคาต่างๆนานาสรุปก็คือเก่งเลขไว้ก่อนดีที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างน้อยยังทำให้เราเป็นคนที่มีความคิดเป็นระบบแล้วก็เป็นขั้นตอนสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆเฉพาะหน้าได้ดีอีกด้วยครับ
ค่ะสำหรับเคล็ดลับวิธีเรียนคณิตศาสตร์ให้เก่งเนี่ยนะคะพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถแนะนำบุตรหลานได้ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกน้องๆก่อนเลยว่าเพื่อนๆที่เขาเก่งเลขเนี่ยไม่ได้มีพรสวรรค์ล้วนๆนะคะ ทุกคนสามารถฝึกฝนทำใจให้รักคณิตศาสตร์กันได้ โดยเริ่มนะคะจากการไม่มองข้ามนิยามต่างๆ เพราะว่าสูตรทุกสูตรต่างคิดขึ้นมาจากนิยามแล้วค่ะ หากรู้นิยามแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ไม่มีสูตรก็สามารถที่จะแก้โจทย์ทางวิทยคณิตศาสตร์ได้นะคะ
ใช่ครับแล้วก็หลังจากที่เข้าใจทฤษฎีบทสูตรแล้วก็พลิกแพลงให้ใช้เป็นแล้วเนี่ยนะครับให้ท่องจำด้วยในบางโอกาสแต่ว่าเอาเฉพาะสูตรที่จำเป็นอย่างน้อยก็ต้องจำนิยามหรือว่าสูตรเบื้องต้นต่างๆโดยควรจำอย่างเป็นเทคนิคเป็นระบบนะครับและที่สำคัญก็คือฝึกทำโจทย์บ่อยๆเพราะว่าถ้าเกิดเราหมั่นฝึกฝนบ่อยๆจะช่วยให้เราจำได้น้อยลงครับเพราะว่าเทคนิคหรือว่านิยามต่างๆเนี่ยคือไม่จำเป็นต้องจำมันจะถูกฝังเข้าไปอยู่ในหัวเราแบบอัตโนมัติเลยครับ
ค่ะสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือความมีวินัยในตัวเองนะคะ ก็คือฝึกการทำการบ้านบ่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดเราทำแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆ ก็ต่อต่อไปโตขึ้นก็ชินไปเองนะคะ
คุณพ่อแม่ก็ต้องให้กำลังใจน้องๆนะครับในการที่จะทุ่มเทแล้วก็ฝึกฝนเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เพราะว่าหลายต่อหลายคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยนะครับก็จะเหนื่อยมาก่อนแล้วก็สบายทีหลังนั่นเอง
ส่วนใหญ่ในสังคมเลยนะคะแบบนี้นะคะ
ใช่ครับ